คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นและเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับและขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผมหากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยครับผมกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดครับผม วันนี้จะมาสรุปสูตรวิ่งล่างตัวเดียวครับผม เน้นๆครับผม มาติดตามกันครับผม วันนี้จะมาเริ่ม ย้อนหลังไปสรุปย้อนหลังไปวันที่ 16 มิถุนายนครับผม 16 มิถุนายนเลขท้าย2ตัวออก 92 ครับผม สรุปเลขออกมาได้ 9 ครับผม คำนวณสูตรออกมาได้เลข 9 นะครับผม และเลขออกมา 92 ครับผม วันที่ 16 มิถุนายน 92 นะครับผม 92 9 มานะครับ 9 มา 92 ครับสวยๆครับผม แล้วมา วันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม ให้ 1 มาตัวเดียวครับ สรุปได้ 1 มาตัวเดียว ก็วันที่ 1 กรกฎาคม 65 ก็ออก 61 ครับผม ก็เข้าครับ 61 61 เข้านะครับ 1 ผ่านครับ แล้วก็มาต่อวันที่ 16 กรกฎาคมครับผม 65 ให้เด่นมา 5 ตัวเดียวครับ ล่างเลขท้าย 2 ตัวออก 53 ครับผม 53 นะครับ 5 มานะครับผม 5 มาครับ แล้วงวดล่าสุดครับวันที่ 1 สิงหาคม 65 ครับผม ให้เด่นมา 1 ตัวครับผม เด่นมา 1 ตัว เลขท้าย 2 ตัวออก 14 ครับผม 14โอเคครับ 14 1 มาครับ ถูกนะครับผม แล้วมาติดตามสรุปย้อนหลังไป 3 เดือนครับผม3งวดครับ ขออภัยครับผม มาเริ่มกันเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ช่องนี้จัดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม ขอบคุณท่านสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ มาเริ่มคำนวณกันเลยครับผม คำนวณสูตรครับผม ชัดไหมครับ น่าชัดกว่าเดิมครับเพราะว่าผม สั่งไฟมาใหม่ครับจะได้สว่างขึ้นนะ พอเห็นท่านสมาชิก บ่นๆมาบ้างว่าคอมเมนต์เข้ามาว่า ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ก็ได้ทำไฟขึ้นมาใหม่ก็ได้ เน้นเมจิให้ชัดเจนขึ้นนะ เข้าใจครับ บางท่านสมาชิกบางท่านก็อาจจะ สูงอายุบ้างอย่างนี้นะ ก็มีวัยรุ่นก็ไม่มีเนาะมีแต่รุ่นแบบ คราวเดียวกันนะครับ อายุขึ้นมาก็ต้องใส่แว่นตาครับผมยังใส่แว่นตาเลยครับคำนวณหวยต้องใส่แว่นตาด้วย ผมดูหนังสือไปนานภาคฟางสายตาภาคฟางครับผมอายุ มากขึ้นเรื่อยขึ้นนะครับผมเข้าใจครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม มาเริ่มงวด วันที่1 กรกฎาคม 65ครับผม มาเอาหลัก10ของเลขท้าย2ตัวครับผม2รอบแล้วก็เอาหลักพันของ รางวัลที่1 2รอบครับผม มาบวกกันครับผม เริ่มครับผม ชัดไหมครับ น่าจะชัดอยู่มั้ง ผมกินตัวใหญ่ๆให้ดู นะ โอเคครับ1 2รอบนะครับ ก็นำ6ลงมาอีกรอบหนึ่ง ก็อีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับ มาบวกกันเลยครับได้เท่าไหร่ เป็น14 14นะครับได้14ตัด1ออกไปเอาแค่4พอ ชัดนะครับ โอเคครับ4บวก1เป็น5ครับผม โอเคครับงวดนี้เด่น5ครับ เด่น5ตัวเดียว เด่น5นะครับดู5ตรงกับตัวไหน เด่น5 5ก็ตรงกับตัวนี้ครับ มานี่เลย โอเคครับ มาต่อกันงวดวันเสาร์ที่16 กรกฎาคม 65ครับผม รางวัลที่1ออก620 405เลขท้าย2ตัวออก53ครับผม5มานะครับ เลขท้าย2ตัว5มา5ติดมาครับ สูตรวิ่งล่างตัวเดียวครับผมเน้นๆครับ มาทำของงวดวันที่16 กรกฎาคม 65ครับผมเพื่อลุ้นวันที่1 สิงหาคมครับ มาเริ่มเหมือนเดิมครับผมเอาหลัก10ของเลขท้าย2ตัว2รอบ แล้วก็เอา หลักร้อยโอ้หลักขออภัยครับหลักพันของรางวัลที่1 2รอบครับผม เริ่มมาเลยครับ0บวก0บวก5 ก็บวก5โอเคครับ ตัวใหญ่ ใหญ่เกินไปไหมไม่น่าจะ ชัดเจนอย่างนี้นะครับได้ดู ชัดเจนหน่อย โอเคได้0ครับ0นี้ ได้0เท่ากับ0นะครับ1ได้10มาเลยแต่ผมตีเป็น0ไปเลย แล้วก็ตัดออกไปเหมือนเดิม ตัด1ออกไปได้0ลงมา0บวก1ก็เท่ากับ1โอเคครับ มาได้1ตัวเดียวครับเอาไว้นี่เลย ได้1มาตัวหนึ่งนะ ก็มาวางตรงนี้นะครับผม ก็วงกลมมาให้เลย1เข้านะครับ โอเคครับผม1เข้านะครับ มาลุ้นกันครับมันจะคำนวณของงวดวันจันทร์ที่1สิงหาคม65รางวัลที่1ออก4 3 6 5 9 4เลขท้าย2ตัวออก14ครับผม มาทำเหมือนเดิมครับผมเอาหลัก10ของเลขท้าย2ตัว แล้วก็หลักพันของ รางวัลที่1ครับผมอย่างละ2รอบครับผม ตามกันเลยครับ6บวก6บวก1บวก1โอเคครับ12 2 14ได้14ตัด1ออกไปยกแค่4ลงมา4บวก1เป็น5งวดนี้ ได้5ครับ5ตัวเดียวแล้วครับ มันจะมาอีกไหม5เนี่ยงวดที่แล้ว เด่น4เด่น5กับ4งวดที่แล้วนะ4มาล่างเต็มๆเลย1 4เห็นไหมครับ5มาครับ5มา5มารอลุ้นครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม หากท่านสมาชิกท่านใดชอบก็จัดครับหากสมาชิกท่านใดไม่ชอบ ก็เลื่อนผ่านไปครับผมเลื่อนผ่านไปครับ ไม่ว่ากันนะครับผม ขอบคุณท่านสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผม กดติดตามให้ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม ขอให้เฮงปังๆครับงวดนี้ ชัดไหมครับน่าจะชัดขึ้นกว่าเดิมมั้งผมว่า ไฟก็ นะ ไฟก็สว่างดี หรือว่าจะแจ้งหรือว่าจะสว่างเกินไปก็ไม่รู้ ลงมาครับได้5ตัวหนึ่ง หาครับ สีชมพู ผมได้5ผมวงกลมไว้เลยนะ ผมรอลุ้นเลย ยังไงก็ต้องมานะ แต่5ก็สวยนะครับงวดที่แล้ว5ไม่เข้าครับเข้า5ขึ้นบน4ลงล่างนะครับ โอเคครับผมรอ ผลครับผม รอผลก่อนนะ ท่านสมาชิกรอผล16 สิงหาคม 65โอเคครับผมสวยๆครับ น่าจะชัดเจนกว่าเดิมนะไฟนะ วันนี้ฝนไม่ตกครับวันนี้ ฝนไม่ตกโอเคครับผม วันนี้ต้อง ขอพอแค่นี้ก่อนนะผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ติ๊กแก้วมหาเฮงตอง8ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ